สวัสดีค่ะ หมวย Mananya Trongsakpinij นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วใน EP 4 ค่ะ MuayInsureTalk จะมาเชิญพี่ๆที่อยู่ในวงการธุรกิจประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงิน มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน งั้นเดี๋ยวหมวยขออนุญาต แนะนำตัวคุณดารณีอาภากุลศรีหน่วยระฆังทอง 117 ตอนนี้เป็นตำแหน่งผู้บริหารหน่วยใหม่ การศึกษาของท่านคณะพละศึกษา สาขาพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรค่ะ ประวัติคุณวุฒิในอาชีพตัวแทนติด MDRT ปี 2021 จนถึงปี 2024 ติดคุณวุฒิ Annual Convention Helsinki ฟินแลนด์ ติดคุณวุฒิตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาติ ของสมาคมประกันชีวิต ตั้งแต่ปี 2564 จนถึง 2567 ค่ะ เป้าหมายในการทำงานนะคะ ลูกค้าและเราต้องมั่นคงและมั่นคงค่ะคำคมประจำใจของท่านรักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รักค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกับพี่ดากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีจ้าน้องหมวย สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อดารณีอาภาคุณศรีค่ะ อยู่หน่วยระฆังทอง 117 เป็นตัวแทนประกันชีวิตมาทั้งหมด 17 ปีแล้วค่ะ
พี่เรียนจบทางด้านพละศึกษา คนที่จบด้านนี้อะค่ะ เขาทำอาชีพส่วนใหญ่เป็นทำงานแนวไหนอะคะ
ที่จบมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆพี่ทุกคนน่ะก็ไปเป็นคุณครูเป็น
ค่ะ
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยบางท่านก็จะเป็นเทรนเนอร์ที่คอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพในฟิตเนสหรือบางทีก็ไปเติบโตในด้านของการสื่อสารแบบเป็นผู้สื่อข่าวกีฬา
อืม อ๋อ ก่อนที่จะเข้าธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยพี่ดาทำงานอะไรมาก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจนี้คะ
ก่อนที่จะเข้าสู่วงการอาชีพตัวแทนประกันก็จะทำอาชีพเป็นเซลล์ขายรถกระบะยี่ห้อหนึ่งค่ะ
ทำนานไหมคะก่อนที่จะตัดสินใจเข้าอาชีพอะค่ะ
พี่ทำงานขายรถเนี่ยมา2 ปีแล้วมีความหนักในเรื่องของการทำงานจุดเริ่มต้นเนาะมันเริ่มจากในเรื่องของการที่เราอยากมีรายได้เพิ่มเพราะเรารู้สึกว่าอาชีพที่เราทำอยู่ณตอนนั้นน่ะในเรื่องสุขภาพแย่แล้วรายได้ก็ไม่เพียงพอ
อืม และช่วงทำงานแรกๆเนี่ยพี่ดาหาตลาดยังไงคะแบบว่าทำงานยังไงในช่วงแรก
ต้อง การหาตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ได้รับการฝึกการสอนจากทางหัวหน้าหรือแม้กระทั่งแบบทางบริษัทเองเขาก็มีแนวทางให้เรากลุ่มแรกๆที่เป็นลูกค้าก็
ตลาดธรรมชาติเนาะใช่ใช่
ใช่เป็นตลาดธรรมชาติ
ครอบครัวของพี่ก็มีธุรกิจที่ค่อนข้างดีเลยคิดว่าคนรอบข้างหรือคนรอบตัวเนี่ยที่สนับสนุนเนี้ยเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ต้องใช้ลักษณะที่ว่าช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงต้นในการเข้าสู่อาชีพเราก็ยังต้องฝึกทั้งฝึกฝนในเรื่องของตัวสินค้าเองแล้วก็ในเรื่องของจิตใจด้วยเนาะเพราะว่าเคสแรกที่พี่ไปขายเนี่ยก็คนในครอบครัวเป็นน้องๆคุณพ่อคุณแม่
และอย่างที่รู้การทำงานตอนแรกกับตอนนี้มันก็ต่างกันเป้าหมายของลูกค้าแต่ละคนก็ต่างกันด้วยพี่มีเครื่องมือหรือผลิตภัณฑ์ไปตอบโจทย์ให้กับลูกค้ายังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ของพี่อ่ะที่ดูแลลูกค้ามาเนี่ยหลักๆเลยประกันสุขภาพเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วอ่ะเครื่องมือที่พี่มีอยู่คือตัวพี่เองกับใจพี่ที่เข้าไปคุยกับลูกค้าในเรื่องของการสร้างหลักประกันสุขภาพเครื่องมือที่ดีที่สุดคือบริการหลังการขาย
อา ค่ะ service
service ตรงเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญเป็นธงอ่ะ จุดหลักที่พี่แบบสามารถที่จะ keep ในเรื่องของกลุ่มลูกค้าแล้วลูกค้าสามารถที่จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะว่าเรามีการดูแลหลังการขายเครื่องมือของพี่ก็คือเป็นแบบนี้
แล้วสิ่งที่พี่ดาได้เรียนที่มหาลัยแล้วสามารถเอามาปรับใช้ในการทำงานในปัจจุบันได้ไหมคะ
สิ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่ามันเข้าถึงในเรื่องของสิ่งที่พี่จบจากมหาลัยมามันก็เป็นเรื่องของสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเน้นตรงนี้ได้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้มากยิ่งขึ้น
แล้วหมวดจำได้ว่าที่เรานั่งคุยกันก่อนหน้านี้คือพี่บอกว่ามันมีวิชาหนึ่งเดี๋ยวลองให้พี่ดาเล่าให้ฟัง
มันจะเป็นวิชาที่เรียกว่า Motor Learning การที่เราไม่ถนัดในทางด้านกายภาพอะเนาะเพราะตอนนั้นอาจารย์เขาสอนความสัมพันธ์ทางด้านประสาทยนต์ในเรื่องของร่างกายสามารถพัฒนาได้ไหมให้เราไปฝึกในเรื่องของการโยน
โยนลูกบอล
ลูกบอลน่ะที่เราเคยเห็นในพวกมายากลที่เขาโยนลูก3ลูก4ลูกอาจารย์เขาให้ฝึกแล้วให้มาสอบในเรื่องของการโยนทั้งมือขวาและมือซ้ายเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน
เออ เออ เอ้ย
จะทำได้เหรอเชื่อไหมว่าในการที่เราได้ฝึกพัฒนาในเรื่องของการฝึกฝนมันสามารถทำได้จริงๆกลายเป็นมาปรับใช้ในเรื่องของการเป็นตัวแทนแรกๆเข้ามาก็อาจจะแบบจะทำได้ไหมหรือจะยังไงดีหรือแบบเราจะมีทิศทางในการทำงานยังไงเรามีความกลัวมีความกังวลมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผสานกับเรื่องของวิชาการจะเป็นเรื่องของ
เออ ค่ะ
Learing by doing
doing อ่า
เนาะ มันก็เหมือนเราลงมือทำเรียนรู้แล้วก็แบบฝึกลงมือทำไป
เออ อ๋อ
เราอย่าไปคิดว่าอุปสรรคมันคืออะไรเราลงมือทำให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนพี่เชื่อว่าในทุกอาชีพอะความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีความตั้งใจและฝึกฝนมันมากพอ
อย่างนี้นี่เองเคล็ดลับของการอยู่อาชีพนี้ได้นานๆของพี่ดาวใช่ไหมคะ 17 ปีอืม
<laughs> เป็น เรื่องของการปรับตัวมากกว่าพี่ว่ามันไม่มีใครแบบมีความถนัดในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาตั้งแต่ต้น
อ่าใช่ใช่ใช่ เหมือนพี่พูดถึงเรื่องเขาเรียกสมดุลการสร้างสมดุลในการทำงานด้วย
ใช่ใช่เคยทำงานหนักอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็มันไม่ได้คุ้มเลยกับสิ่งที่เราแบบทุ่มเทไป
อืม
สุดท้ายเราต้องหาสมดุลในการทำงานแล้วก็ร่างกายของเราด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานหรือบางคนทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่มันก็คือปัญหาระหว่างทางที่เราเดินสามารถที่จะสร้างสมดุลสามารถที่จะแก้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยด้วยอะไรแล้วเราก็จะค่อยๆแบบเติบโตขึ้นในเรื่องของการแก้ปัญหานั้นๆได้ดีขึ้น
แล้ว MDRT ในความหมายของพี่จากตอนแรกที่ทำเข้าอาชีพกับตอนนี้มันต่างกันไหมคะ
MDRT ความหมายของเขาชื่อเต็มๆของเขาคือ Million Dollar Round Table เป็นสมาคมที่รวบรวมนักขายประกันชีวิตรวมถึงบริการทางด้านการเงินระดับโลกมีสมาชิกที่เป็นบริษัท
Million Dollar Round Table
700 บริษัทรวมถึง 80 ประเทศที่เป็นสมาชิกกันอยู่ถ้าตัวแทนประกันชีวิตท่านไหนมีคุณวุฒิอันนี้มันก็คือจะเป็นเรื่องของการบ่งบอกแล้วว่าท่านนั้นมีความเป็นมืออาชีพ
เป็นมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับกันแล้วหนูอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจในการทำงานของพี่ณปีนั้นน่ะรู้สึกปี
ใช่ใช่
2021ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ตอนนั้นเริ่มต้นที่พี่ติดคุณวุฒิครั้งแรกพี่มีแรงบันดาลใจแรงกล้าในการติด MDRT ยังไงคะ
MDRT ครั้งแรกของพี่อ่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นความรักในรูปแบบหนึ่งพี่อยากมีน้องหมา
อืม
อยู่หนึ่งตัวอยู่ๆเขาก็มีเหตุการณ์ที่ป่วยเฉียบพลันอยู่ๆเขาเดินไม่ได้พาเขาไปรักษาก็ปรากฏว่าคุณหมอก็ MRI พบว่าเขาเป็นก้อนอักเสบที่ไขสันหลังทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นค่อนข้างสูงมากเราต้อง
ไขสันหลัง
อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ mindset ความคิดอะไรใหม่ๆแล้วเพราะว่าขนาดของน้องอ่ะยังใช้เงินมากมายขนาดนี้เลยก้อนแรกที่จ่ายไปก็เป็นหลักแสนเพราะว่ามีการ MRI follow up กายภาพการให้ยาหรืออะไรต่างๆตรงนั้นมันมี
แล้วพี่ก็บอกว่าไม่อยากจะเดือดร้อนครอบครัวด้วย
เพราะเรารู้สึกว่าลูกเราอะที่เรารักมากๆเราก็อยากดูแลเขาอะให้เต็มที่ไม่ได้อยากจะเอ่ยปากเพราะว่าโอเคที่บ้านก็น่ารักครอบครัวก็ support ก็คือมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นเขาก็แบบช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ด้วยเรารู้สึกเราไม่อยากเป็นภาระอยากเป็นสิ่งที่เราแบบอยากจะรับผิดชอบให้ได้เต็มที่มันเลยเกิดแรงบันดาลใจตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าลูกเราก็สู้นะในสถานการณ์ที่เขาแย่เขาเดินไม่ได้เลยเหมือนเริ่มเดินใหม่อะไรใหม่รู้สึกว่าโอ้ลูกเราสู้ขนาดนี้แล้วเราแบบเราเป็นมนุษย์อ่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่มันถ่ายทอดผ่านเหตุการณ์ของน้องอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความคิดอะไรที่เปลี่ยนไปเราไม่อยากเป็นภาระเรารู้สึกว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ตรงนั้นคือจุดเปลี่ยนจริงๆ
ตอนนั้นเหมือนปีแรกปุ๊บเหมือนพี่ขาดแค่600,000กว่าป่ะคะอีกไม่กี่วันใช่ไหมคะ
ประมาณโดยเลขกลมๆ 600,000 กว่าต้องบอกว่า13 ปีที่เป็นอาชีพตัวแทนประกันมาปีนี้เป็นปีที่17ณวันที่
เออตัวแทนมา
mindset เปลี่ยนมีความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วมีแรงบันดาลใจเข้ามาขับเคลื่อน13 ปีที่ผ่านมาเก็บเบี้ยค่าคอมปีหนึ่งแบบน้อยมากต้องบอกว่านับจำนวนได้มันเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าช่วง2เดือนไม่ได้ทำงานเลยคือเข้าไปเฝ้าแต่ลูกช่วงปลายเดือนพฤศจิได้ไปคุยกับลูกค้าเคสหนึ่งก็คือเข้าไปบริการแล้วเราก็เอ่ยปากลองคุยในเรื่องแผนประกันให้เขาฟังนำเสนอไปก็เป็นเกี่ยวกับการคุ้มครองเรื่องโรคร้ายแรงสุดท้ายลูกค้าตอบรับซึ่งตอนนั้นอ่ะมันมีเวลาให้ส่งงานไม่ถึง1สัปดาห์ซึ่งลูกค้าก็ต้อง declare เรื่องแบบสุขภาพอะไรหลายอย่างต้องขอประวัติเพราะว่าเป็นลูกค้าวงเงินสินทรัพย์สูงในเรื่องของการ
สุขภาพ
declare ลูกค้าตอบรับ
รับ
ปิดในเรื่องของการซื้อกรมธรรม์ฉบับนี้ได้2ฉบับเก็บมาทั้งหมด 300,000 กว่าทีนี้พอ 300,000 กว่า mindset เปลี่ยนละ
เฮ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้ถึงเป้าหมายใช่ไหมคะตอนนั้น
หัวหน้าบอกว่าเบี้ยตอนนี้เท่านี้แล้วนะ MDRT คุณอะเหลือตัวเลขเท่านี้พี่จะบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือหัวหน้าของเราที่เขาคอยโฟกัสให้เราจบเคสนี้เปลี่ยน mindset เฮ้ย1อาทิตย์เราก็ยังเก็บ 3-4 แสนได้เลยอะมันทุกอย่างมันมหัศจรรย์มันเป็นไปได้นะความมุ่งมั่นกับมันเลยจริงๆธันวาก็เลย
เออ ลุยเต็มที่
ลุยเต็มที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนอะแล้วลองลงมือทำแล้วพี่ก็บอกตัวเองในใจนะในขอทำงานแบบอย่างมีความสุขเราจะทำแบบเต็มที่แล้วเราก็จะแบบไม่เสียใจว่ามันจะได้หรือไม่ได้แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยปัญหามันก็มาเยอะแยะเนอะว่าเฮ้ยเราจะไปหาใครดีเราจะไปคุยกับใครตรงนั้นอ่ะพี่บอกเลยว่ามันก็ต้องมีการแบบมาวางแผนมันก็ต้องใช้ทักษะจะทำยังไงให้เราสำเร็จ
อืม ค่ะปกติ อะไรที่ทำให้พี่คืออยากจะ keep ความสำเร็จนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
พอติด MDRT ความมั่นคงมันมา MDRT มันเป็นรางวัลเป็นรางวัลที่ให้สำหรับลูกค้าด้วย
ใช่
ที่พี่
ใช่ค่ะ
ดูแลเขาเราเลือกเราแล้วก็ไว้ใจเราเราก็อยากตอบแทนลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ลูกค้าเราได้รับการบริการที่ดี
อืม อยากจะให้พี่ดาช่วยแชร์เคสประทับใจ
จะเป็นเคสที่เป็นแม่ชีท่านหนึ่งอะค่ะเป็นลูกค้าพี่เองซึ่งแม่ชีเองก็มีแต่ สิ่งดีๆอ่ะคือเราก็มี contact ไลน์มีการคุยกันแม่ชีก็จะเหมือนรู้ว่าพี่กำลังมีเรื่องที่แบบไม่สบายใจแม่ชีก็จะมีแบบให้กำลังใจเราหรือบางทีก็มีการแชร์ข้อความดีๆเรามีกำลังใจดีๆอ่ะที่เราจะเดินหน้าต่อถึงแม้แบบดูเหมือนเล็กน้อยแต่มันยิ่งใหญ่สำหรับพี่
อืม เออ คือหนูเคยได้ยินเขาเรียกคำขอบคุณจากลูกค้าเพราะว่าเราได้ไปช่วยวางแผนให้ลูกค้าเรื่องประกันสุขภาพอุบัติเหตุโรคร้ายแรงและลูกค้าได้มีการเคลมมาใช้แล้วลูกค้ามีการขอบคุณแต่ว่าเรื่องให้กำลังใจเนี่ยก็ยังไม่เคยได้รับจากลูกค้าเหมือนกันคือมันต้องให้กำลังใจตัวเองและคนรอบตัวที่เรารักอะเขาจะให้กำลังใจเราพี่ดานี่ก็หนูได้ยินครั้งแรกเหมือนกันว่ามีลูกค้าให้กำลังใจในการทำงานด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็
ก็น่ารักมากๆเลยเป็นแรงให้เราก้าวต่อนะครับ
ผลักดันต่อ
มีเคสหนึ่งที่พี่เมื่อสักครู่ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าลูกค้าที่พี่ไปพูดคุยนะช่วงที่ติดคุณวุฒิครั้งแรกที่ไปเก็บเรื่องโรคร้ายแรงมาอันนี้ยังไงต่อคะลูกค้าท่านนี้
เหตุการณ์มันเพิ่งผ่านไปเมื่อปีที่แล้วน้องเขาอยู่ๆก็ heat stroke ขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิตเป็นอะไรที่ตกใจมาก เพราะว่าไม่คิดว่ากรมธรรม์ฉบับนี้เป็นกรมธรรม์ที่พี่วางแผนสำหรับน้องเนี่ยอยากให้เขาดูแลในเรื่องของการคุ้มครองเรื่องโรคร้ายแรงเป็นกรมธรรม์ที่ถ้าเกิดว่าไม่เคลมจะเป็นเหมือนเงินสะสมอีกก้อนหนึ่งสำหรับเขาในอนาคตแต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นกรมธรรม์ที่จ่ายด้วยทุนประกันชีวิตทำให้พี่ยิ่งรู้สึกว่าในการที่เราไปบอกถึงแผนในเรื่องของความคุ้มครองที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาอะเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เป้าหมายที่เขาวางไว้อะที่เราอยากตั้งใจอยากให้เขาใช้อะมันไม่ได้ใช้ดีที่น้องเขาทำไว้มันก็กลายเป็นว่าเป็นการตอบแทนค่าน้ำนมของคุณแม่แล้วก็ตอบแทนสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูน้องเขามาไม่มีพ่อแม่ท่านไหนอยากได้
อืม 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 ใช่ค่ะ
แต่พี่เชื่อว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่น้องให้คืนกับคุณพ่อคุณแม่เป็นงานที่มีคุณค่าแล้วเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันจะไปตอบโจทย์ตรงจุดไหนแต่ว่าเราเชื่อว่าทุกครั้งที่เราได้ออกไปคุยกับลูกค้าแล้วสร้างหลักประกันมันมีประโยชน์กับลูกค้าแน่นอน
มาก อืม คือนอกจากเราเป็นตัวแทนที่ไปสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับผู้คนแล้วเป็นการสร้างตัวแทนคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยของพี่ดามีวิธีการบริหารยังไงบ้างคะ
ตัวพี่เองเพิ่งขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้ไม่ถึง6เดือนค่อนข้างที่ยังต้องใช้เวลาการปรับตัวอีกคนที่จะเข้ามาสู่อาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิตอะอย่างน้อยเขาต้องมีหัวใจอยากที่จะดูแลคน
เขาเรียกว่าใจบริการ
ใจบริการใช่ใจบริการตัวพี่เองอ่ะคนเดียวพี่อาจจะออกไปช่วยคนได้ไม่เยอะการที่ชวนคนเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับทำให้คนนั้นๆเนี่ยไปสร้างไปชวนไปทำให้คนอีกหลายๆคนที่เขายังไม่รู้เรื่องของประกันชีวิตอ่ะพี่ไม่รู้หรอกว่าน้องที่ชวนมาเนี่ยเขาจะถนัดในเรื่องของการแบบไหนอ่ะพี่เชื่อว่าการชวนมาแล้วอ่ะมันสามารถสร้างในภาพรวมในเรื่องของ ความคุ้มครองให้กับลูกค้าอีกหลายๆคนที่พี่คนเดียวอ่ะมันไม่มีแรงมากพอเราก็คงต้องสร้างตรงนี้ให้เกิดขึ้น
ก็สุดท้ายนี้สำหรับคนที่สนใจในธุรกิจประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินอยากจะให้พี่ดาค่ะทิ้งท้ายให้กับคนที่สนใจและเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วพี่มองว่าความสนใจในเรื่องของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตมันเป็นได้หลากหลายมากเลยก็ไม่อยากให้ลังเลหรือว่า
อืม
หรือกำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยอยากให้แบบตัดสินใจลองที่จะเข้ามาศึกษา อย่างน้อยมันคือประโยชน์ พี่เชื่อว่ามันคือประโยชน์ที่ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรก รู้ถึงประโยชน์ในมุมต่างๆของการมีประกันชีวิตด้วย ถ้ามองในมุมของอาชีพ พี่ก็มองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สามารถทำรายได้ สมมุติคุณมีเป้าหมายในเรื่องของหลักล้านภายในระยะเวลาเท่าไหร่ เราก็สามารถทำได้ ไม่ต้องรอแบบอายุที่มากแล้วถึงจะจับได้เงินหลักล้าน
เขาเรียกว่าเป็นร่นระยะเวลาให้เร็วขึ้น
ใช่ระยะเวลาได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวที่จะเข้ามาสู่อาชีพนี้เลย เพราะว่ามีเครื่องมือต่างๆที่ support มีคนที่สำเร็จ มีหัวหน้าเราเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วคอยแนะนำชี้ทางให้อยู่ คุณแค่เตรียมในเรื่องของหัวใจการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ฝึกฝน เชื่อ ว่า
Learning by doing
learning by doing ได้ แล้วก็จะสำเร็จได้แน่นอน
จากที่ฟังพี่ดามานะคะ ที่หมวยฟังก็คือพี่ดามีแรงบันดาลใจที่อยู่ในอาชีพมา 13 ปีเพิ่งรู้ว่าแรงบันดาลใจคือเป็นน้องหมานะคะ ที่มีค่าใช้จ่ายสูงทำให้เราต้องทำงานในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาเรียกว่าคนที่คีปความสำเร็จทุกๆปี เก็บเบี้ยเป็นล้านภายใน 1 ปีได้เลย ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ในการเป็น MDRT อย่างต่อเนื่อง และเป็นคนที่ทำงานสม่ำเสมอ เพราะอาชีพเรานะคะเป็นอาชีพที่ทำให้เราวางแผนเรื่องการทำงานเวลายืดหยุ่น แล้วก็เรื่องรายได้ที่ไม่มีเพดาน การเติบโตเป็นผู้บริหารหน่วยในอนาคต คิดว่าอาชีพนี้อาชีพตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินหมวยแล้วก็พี่ดาลองทำแล้วแล้วคิดว่าเป็นงานที่ดี สามารถส่งต่อให้กับผู้อื่นได้นะคะ วันนี้นะคะขอจบรายการ MuayInsureTalk ใน EP 4 นี้ค่ะ ขอบคุณพี่ดามากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ